โอเคครับ สวัสดีน้าๆนะครับผม วัตถุดิบนะครับก็เฮาจะมี ตัวนี้นะครับ อันนี้เรียกว่า ลูกยอนะครับน้ำลูกยอนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ก็คือเฮาสิเอาผลสุกของมันแม่นบ่ครับ ก็คือมาทำนะครับ แต่เผอิญว่าผมหาบ่ได้นะครับ ผมก็เลย ไปซื้อในแผนไทยเลยครับ <laughs> แต่ว่ามันก็ราคามันอาจจะสูงเนี่ยครับประมาณ300กว่าบาท แต่ว่าผมเนี่ยเอามาให้แฟนผมกินนะครับ ก็คือเพิ่นเป็นโรคไอ้กรดนะครับกรดไหลย้อนนะครับ ผมก็เลยได้โอกาสนะครับ ขอเพิ่นสักแก้วสองแก้วนี่แหละนะครับ <laughs> ถัดมาครับก็คือน้ำเฮลซ์บลูบอยนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น สีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนี่เลยนะครับ ก็อัมพวานะครับกะทิ100%นะครับ ตามที่นานาใส่เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือส่วนผสมนะครับที่ผมจะเอาลองมามักนะครับเพราะว่าจะไปตี นะครับในไม้ครั้งถัดไปนะครับ โอเคครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ ถัดมาครับ นี่ครับ นะครับเป็นเหยื่อนะครับไอ้มักพวก ล่ำกับอย่างเท่านี้แหละครับ ปกตินี่แหละมาเหี่ยวมาอย่างพวกเท่านี้แหละครับ อันนี้เป็นตัวที่เหลือนะครับ มาจากที่ ตอนที่เราไปตีกัน คลองสรงน้ำนะครับ หมายคลองสรงน้ำนะครับ ก็เลย เอามาทำหัวเชื้อดีกว่านะครับ มาลองเบิ่งนะครับโอเคครับ นี่ครับคือแก้วนะครับ แก้วที่ผมจะเอาไปตวงนะครับ อันนี้ก็ประมาณ เกือบ2 โลนะครับต้องบอกประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มีลายแก้วด้วยเนาะ <laughs> แก้วเป็ก อันนี้จะมี โอเคนะครับ อ้าวปลา นะครับหล่นไปละนะครับ นะครับ อ่ะขวดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาจากใต้นะครับอันนี้ตามที่ผมอ่านจากฉลากก็คือ100%นะครับตรงนี้นะครับเพิ่นเขียนไว้100%นะครับอ้าวตามเพิ่นนั่นแหละครับอ่ะมาลองกันเลยครับ อันนี้ผมจะใส่อยู่ประมาณนะครับ2นะครับ2แก้วเป็กนะครับ จัดไปเลยครับ แต่ผมลองชิมบ้างแล้วนะครับโอ้ย คือกันกับไวน์นี่นะครับ นะครับ เอาประมาณนี้เลยครับนะครับ จัดไปครับ นี่เลยนะครับครับ ตามด้วยนี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบอเข้าลงเข้าหากันเนี่ย นะครับน้ำกะทิด้วยนะครับ ครับผมไปครับ ปึ๊บนะครับเฮลซ์บลูบอยนะครับ น้ำเฮลซ์บลูบอยเขียวหาซื้อได้ตามร้านค้าเลยนะครับอันนี้ <coughs> นะครับไปครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้อีกหนึ่งแก้วครับผม ครับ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  ครับครับครับ โอเค โอ้มีแตงด้วย ประมาณนี้นะครับ น้ำลูกยอนี่ผมซื้อมาจากไอ้โฮมโปรนะครับ โฮมโปรบางพีเขานี่แหละนะครับ ร้านแผนไทยนะครับ มีแน่นอนนะครับ แต่ว่าจริงๆก็ซื้อมา ให้แฟนกินนะครับ <laughs> แต่เอามาทดลองเบิ่งนะครับ หาคือเพิ่นบ่ได้ครับก็เลยเอาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะครับคือน้ำลูกยอนะครับ 2แก้วเป๊กนะครับ อะไรอะเฮลูบอยนะครับเฮลูบอยก็แก้วนึงนะครับแล้วก็ ตัวกะทิเฮานะครับกะทิเฮาก็แก้วนึงนะครับ211นะครับ โมเมนต์ใบหวยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ เอาให้เข้ากันนะครับ อันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่3นะครับ วันจันทร์นะครับ ก็วันอาทิตย์นะครับว่าจะไป ทดลองเบิ่งอีกครั้งนะครับ อยู่คลองสองน้ำนะครับ จะไปทันหน้าหรือเปล่านะครับ <laughs> ไปคลิปก่อนนะครับคลิปที่ผมลงไปนะครับก็คือ ประมาณ ผมไปตั้งแต่ตี 5นะครับ ไปถึงนู่นกันหน้ามันเต็มหมดแล้วนะครับ <laughs> แต่ไปถึงนู่นประมาณ6 โมงนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับเดี๋ยวเราบรรจุใส่กับถุงนะครับแล้วก็เอาไว้ในถังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงจะส่งผลงานให้เบิ่งนะครับว่า ได้บ่นะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ จากตัวนี้แหละนะครับเป็นหัวเชื้อนะครับหมักไว้กับนี่วันจันทร์อังคารพุธโอ้หลายคืนด้วยนะครับเนี่ย โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ